สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับอันดับแรกเริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบสี่บาทนะครับสำหรับราคาวันนี้คือยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนั่นเองครับสำหรับยางพาราชนิดอื่นๆราคาก็จะมีขึ้นหรือลงบวกลบก็ประมาณ สามถึงห้า บาทในแต่ละพื้นที่นั่นเองราคาจะไม่ได้เท่าราคากลางตรงนี้นะครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบห้าบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ปรับลดลง หก สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา สี่สิบเจ็ดบาทหนึ่ง สตางค์ปรับลดลง ห้าสิบเก้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า บาทวันนี้ก็คือราคาทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สด สิบแปดบาทเก้าสิบหก สตางค์ราคายังทรงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ราคานี้ยังทรงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ราคายังทรงตัวนะครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ราคายังทรงตัวเหมือนยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็คือยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวสวนยางนะครับราคายางยังไม่ดีขึ้นนั่นเองไปดูตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศราคาทิศทางจะเป็นอย่างไรก็ตามนี้เลยนะครับ